โอเคครับท่านผู้ชมผมไปดูโฆษณามาแล้วนะ คือไม่อยากจะอัดคลิปแบบให้มันโฆษณานี้เขาให้ทำอะไรก็ถ่ายรูปอะฮะ แล้วก็เขียนว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไงนะ ไม่ น่ากิน นะ ไม่น่ากิน เลย แบร่ไปก็ได้ครับท่านผู้ชมมันพิมพ์ภาษาไทยได้ โพสต์ไปเลยครับงั้นจะขึ้นว่าไม่น่ากินเลยแบร่แล้ว claim reward ไปครับ <laughs> หมดแล้ว เดี๋ยวปรับแสงแป๊บนึง โอเคท่านผู้ชมผมไปจอนี่จอนอต่อนะครับจอนอต่อไป Aquaro นะ Aquaro แปลว่าการทะเลาะกันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป อ่าเนื้อเรื่องอะไรจริงๆไอ้สนุกเนี่ยผมชอบสนุกเนื้อเรื่องเอาไปดูกัน Aquaro นะครับ เดี๋ยวนะแม่แม่มาทุบประตูหรือเปล่า นั่นไงอุ้ยแม่สวยปะ <laughs> กรมตื่นได้แล้ว ทำไมเจ้านอนอะไรยังนอนอยู่เนี่ยเจ้าไปสายแล้วนะ ไม่เป็นไรแม่ เอ่ออาหารเช้าเย็นหมดแล้วแม่บอกนะครับ นี่มันวันหยุดหรือวันอะไรวะเนี่ยอุ้ยน่ากินว่ะ ไข่ดาวขนมปังไข่ดาว เบรกฟาสต์อาหารเช้าเนี่ยจำเป็นนะ เจ้าเอ่อต้องกินทุกมื้ออย่าไปเอ่อละเลยอย่าไปอย่าอย่าอย่าไปอดอย่าไปอดมื้อเช้าอะไรอย่างงี้ ฉันไม่หิวนี่นะแต่ก็แต่ก็กินแม่ให้หมดนั่นแหละ หยุดพูดเลยช้าแล้ว เจ้าต้องนอนให้เป็นเวลานะเพื่อเอ่อสุขภาพที่ดี I wasn't stay up late ฉันไม่ได้อยากนอนตื่นเอ่อฉันไม่ได้อยากนอนดึกซะหน่อยกินต่อ Slack can ruin your future อ๋อ slack นะครับ สามารถที่ทำให้อนาคตเนี่ย พังได้เลยนะตอนเนี้ย เจ้าเอ่อหมายความว่าแบบ เจ้าแบบเขาเรียกอะไรอะ โอวีนะหมายความว่าเจ้าโตแล้วที่จะแบบ ต้องมาสนใจการเรียนได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ I'm not slacking โอเคอ่ะจุดๆๆก็คือไม่ได้สอบนั่นเอง ดูที่เจ้าดู ดูที่ลูกสิ เสื้อเนี่ยมันใหญ่มากสำหรับลูกเลยนะ แล้วลูกเนี่ยก็ เหมือนแบบเขาเรียกอะไรครับทอมบอยเหมือนเหมือนทอมเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทุกคนก็แต่งชุดอย่างนี้นี่ กินต่อ กินไปคุยไปกินไปคุยไปกินจนหมดก็ไม่ก็คุย เอาอีกแล้วอาจารย์คนนี้ใหม่เสร็จแล้วเราก็ต้องดูมือถืออีกแล้วนะครับกดไลค์อีกแล้วนั่นแน่อาจารย์กูไม่เคยรอดเลย แน่กดทุกครั้งก็สะดุ้งทุกครั้งจะไปทำดีได้ไงวะ เนี่ย ไม่เนียนเลยผมนี่ไม่เนียนเลยอะ อืม เนี่ยเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนเรียกห้องผู้ปกครองห้องปกครองอีก คือ quest ไม่ได้ทำอย่างนี้นะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวลองผมลองไม่กดดูนะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูก่อน ไม่กดเลยกูไม่กดเลยอ่ะผมไม่กดเลย แน่แน่แน่มีการหันไหมกดทีหนึ่งพอ นี่จะไปถึงไหนวะเนี่ย อืม อาจารย์นี้ก็เขียนอยู่ เขียนอยู่เดิมๆซ้ำไปซ้ำมา คือเราก็ปิดเสียงกดเปล่าวะอาจารย์จะไปได้ยินได้ไง ท่านผู้ชมอ๋อนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นนั่นนั่นมียึกยักยึกยัก จะผ่านไหมในด่านเนี้ย โอ้ย แปดสิบสองละอีกสิบแปดแล้วท่านผู้ชม คือยังไงมันให้เรากดอะ แล้วถ้ายิ่งใกล้ร้อยเนี่ยมันยิ่งหันนะท่านผู้ชม ผมเดานะมันยิ่งแบบยิ่งถี่อะ นั่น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 อันนั้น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  อันนั้นอันนั้น ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยกูกดรัวตั้งแต่แรกดีกว่ายืนขึ้นแกม โอ้ยโดนในทำโทษ บอกไปแล้วกี่ครั้งเนี่ยเจ้าก็ยังทำเหมือนเดิม ฉันมองว่าเด็กนักเรียนเนี่ยจะสนใจการเรียนและเรียนรู้ในคลาสห้องนี้ ถ้าเจ้าต้องการ เอ่อวาดรูปเนี่ยออกไป กลับบ้าน ยื้อยุดฉุดกระชาก เอาเฮ้ยแย่งไงอะอ๋อกดกดกด ขาดว่าขาด แกก เรียบร้อย เอาแย่ห้องผู้ปกครองมาอ่ะ ลูกสาวเจ้าเนี่ยนะการเรียนตกลงเรื่อยๆเลย เธอไม่ค่อยตั้งใจในห้องเรียนเลยนะ ทั้งหมดอะคือเธอเอาแต่วาดรูป เอาไปหนักหัวส่วนไหนของผอ.เรา แม่ก็บอกว่า ฉันขอโทษด้วยนะคะ ฉันน่ะเออเดี๋ยวจะพูดกับลูกอีกทีค่ะ เกลเนี่ยจะทำให้ดีที่สุดนะคะ รอนละ คือเราอยากไปเรียนไง เขาบอกเนี่ยเอ่อห้องเนี่ยการเรียนเนี่ยช่างน่าเบื่อนะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วโอ้มีแต่คำไม่ดีทั้งนั้นเลยเออ it's a miserable คือหมายความว่าแบบมันค่อนข้างทรมานนะแต่ต้องการออกโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ คือตอนแรกก็เรียนดีอยู่แล้วทำไมต้องเกเรด้วยฮะท่านผู้ชม เอาอีกแล้วครับมื้อที่แสนน่าอร่อยนะครับมี อะไรเนี่ยดูไม่ชัดเลยครับมีเหมือนเป็นหมูทอดนะกระดูกหมูทอดนะครับ มีปัญหาอะไรบอกฉันได้นะ ลูก ไม่มีอะไรค่ะแม่ กินต่อ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยกระดูกหมู ฉันเป็นแม่จะเอ่อไม่แม่นะ มีอะไรก็บอกฉันได้ มีอะไรอ่ะ ฉันไม่อยากไปโรงเรียนอีกแล้ว ฉันเกลียดครูคนนี้ อ๋อ เออ จริงว่ะ ฉันเกลียดคนทั้งหมดแหละ อันที่สองนะครับ ฉันไม่ต้องการไปโรงเรียนอีกเลย ไม่เอา เอาเกลียดครูคนนี้พอ ไม่ต้องจับผิดกูอยู่นั่นแหละ แล้วเจ้าจะไปทำอะไรเนี่ย ถ้าเจ้าแบบ จะแบบหยุดจะไม่เรียนแล้วอะไรอย่างงี้ ครูของเจ้าอ่ะพูดถูก เจ้าอ่ะไม่ได้โฟกัสเลย ไม่ได้สนใจการเรียน เจ้าต้องคิดถึงอนาคตด้วยสิ อ้าว เผลอกดเลยท่านผู้ชมโทษทีครับ มัมก็บอกว่า อยากให้รู้ไว้นะว่า เอ่อ I should have known something was wrong when you start doing badly ฉันควรจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อเจ้า เอ่อ เมื่อ เมื่อลูกเนี่ย เอ่อ ทำไม่ดีที่โรงเรียนนะ แบบเริ่มที่จะไม่ดีแล้วนะ ลูกเนี่ย วาดรูปตลอดเลยนะ แบบตลอดทั้งวันอะ Outlandish คุณแม่ไม่รู้อะไรหรอก กระดูกหมูอร่อยนะคุณแม่รู้ไหม แล้วเจ้ารู้อะไรไหม โอ้ ฉันเนี่ย แม่เนี่ย เออเขาเรียกอะไรครับ shift transfer เขาเรียกว่าแบบ เลื่อนเลื่อน อะไรอ่ะ คือหมายความว่าแบบ อะไรอะท่านผู้ชมผมพูดไม่ออก ผมไม่เคยทำงาน <laughs> คือคือเขาเขา shift แบบเขาแบบ เขาลางานเออลางานเพื่อมาดูแลลูกเลยเนี่ย แล้วนี่เหรอที่เจ้าแบบตอบแทนฉันเลยอุ้ยไปดุอย่าไปดุนะท่านผู้ชม ใครเป็นแม่ก็อย่าเพิ่งไปดุลูกนะ ใครเป็นลูกก็อย่าเพิ่งไปดุแม่ เอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ คือคือคือถ้าเป็นแม่เนี่ยก็อย่าไปดุอะไรอย่าอย่าไปอย่างนี้มากนะครับ มันจะยิ่งแบบ ลูกจะยิ่งแบบหดหู่นะท่านผู้ชม แล้วลูกก็ตอบแบบ เออฉันไม่ดีพอใช่ไหม หนูไม่ดีพอใช่ไหมแม่ หรือไม่ก็บอกว่า ไม่ใช่ตัวเลือกของฉันนี่ เป็นตัวเลือกของแม่เอง แม่เป็นคนเลือกเองนี่ เอาไหนดีวะ เอานี้แล้วกันดราม่านิดๆ แดกกระดูกหมูต่อ เจ้ามันบ้าไปแล้วนี่แม่นะ ลูก ลูกก็ตอบเกเมลนะ กูไม่น่าตั้งชื่อลูกนี้เลยแม่งเรียกยากจริง อยากไปโรงเรียนอีกแล้วคุณแม่ ใจหนูไหมเนี่ย หนูโดนครูว่าตลอดเลย ใส่ไฟเข้าไป อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ อนาคตเจ้าก็หยุดแค่นั้นแหละ หมายความว่านี่มันไม่ใช่อนาคต It's not my อ๋อ มันไม่ใช่อนาคตของแม่นะ เป็นอนาคตของเจ้า เฮ้ยเหี้ย ทำไมมันพูดเหมือนชีวิตจริงกูเลยวะ เหมือนสมัยก่อนผมเป็นเด็กก็มีปัญหาพวกนี้เหมือนกันนะ คือตอนนั้นผมติดเกมมากนะผู้ชม แล้วแบบ แม่ก็แบบว่า อ้าว ก็อยากเล่นเกมก็ อนาคต อนาคตของเราเอง ก็แล้วแต่เราอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นการประชดเล็กๆนะ มันเรื่องมันสนุกท่านผู้ชม รักเกมเนี้ยบอกเลย เหมือนชีวิตจริงอะ ในใครบางคนเนี่ย เริ่มเศร้าคือผลการเรียนตกท่านผู้ชม คือผมก็เคยนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคย และตอนนี้ผมก็ยังเป็นอยู่นะครับท่านผู้ชม มีบ้าง มีบ้างครับ เอ่อ โอ้โห เหี้ยโคตรดราม่า แม่บอกว่า ถ้าเจ้าไปแล้วเนี่ย อย่าคิดจะกลับมาอีกนะ เย็ดเป็ด อะไรวะเนี่ย ทำไมมันรุนแรงจังเลย quarrel นะครับ หัวข้อมันคือการทะเลาะนั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปแล้วเหรอ ปิดประตู แห่ แมวบนร้องเลย หนีไปแล้วนะครับ อะไรอะ อะไร อ๋อ เดินหลบ เดินหลบ หลบ หลบ หัวชนนะกูมา ไงอะ แล้วไงอะ แล้วไงอะ แล้วชนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชม เหมือนเล่นในนั่นเลยอะ อะไรวะไอ้ โอ้ยมีรถด้วยว่ะ ตาย ตาย ตรงอย่างเดียวเลย เจอไหนเนี่ย โอ้ เหนื่อยจังเลย เฮ้อ ร้องไห้แล้วท่านผู้ชม โอ้ย ดราม่าจริงท่านผู้ชมเกมนี้ ตอนแรกผมนึกว่าแบบ แมว แมวอะ อะไรเนี่ย ไปอยู่ข้างถนนบ้าปะ ทำอะไรเก็บขยะเหรอ เก็บขยะทิ้งเหรอ เราก็จะต้องเจออะไรปะ ใช่ไหม เจอเนี่ยเหรอ อ๋อ แมวอยู่ในนี้ ในกล่อง นี่ เปิดเอามาดูหน่อย อ้าว เฮ้ย เปิดสิ อ้าว โอ้ ทำเป็น อี พี ได้เลยแน่เรื่องนี้ Are you all alone too เจ้าก็ เจ้าก็โดดเดี่ยวใช่ไหม มันก็เหลียแล้วนี่ก็โยนไปเลยอะ โยนทำไมวะ รับเหรอยังไงเนี่ย นี่เหรอ ไงอะ อ๋อ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราจะรับได้นะ โอเค โอเค อะไรอะ มีคนหนึ่งขึ้นมา ผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมา หรือว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้วะ มันทำไมมันโทรมจังเลย ร่วงใส่หัว อ๋อ ผู้ชายคนใหม่นะครับ ฉันขอโทษด้วย ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เจ้ากลัวนะ Where did you even come from? เจ้ามาจากไหนเนี่ย Good gift are you a ghost? เอ่อ เจ้าเป็นผีเหรอ เออ เอามาจากไหนดีกว่านะครับ I'm a cat from before ฉันเคยเป็นแมวก่อนหน้านี้ อ้าว เฮ้ย ไปกันใหญ่ละ แมวเหรอ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอ่อ เจ้าใจเย็นก่อนนะ เอ่อ ลุกขึ้นมาก่อน ฉันจะอธิบายทุกสิ่งนะ มือไป เกาะ แม่งก็เหมือนแมวจริงนะ ดูหูดิ มีหูขึ้นมาแล้ว ฉันเป็นแมว เอ่อ แมวอะไร แมวจรจัดนะ ฉันเป็นแมวจรจัดที่เจ้าเจอก่อนหน้านี้ อ๋อ เจ้าพบความลับของฉันเหรอ เจ้าอาจจะเป็นคนบ้าก็ได้นะ มันยากสำหรับฉันที่จะอธิบายนะ แต่ว่าฉันไม่รู้จะอธิบาย จะจัด เอ่อ how you manage to see me become a human คือฉันไม่สามารถที่จะ เอ่อ อะไรวะ เอาเป็นว่ามันพูดถึงว่า คือเขาเป็นคนนะครับ Then why did อ๋อ อ๋อ คือแมวตัวเมื่อกี้ท่านผู้ชม แล้วเขาบอกว่า เจ้าเลียฉันทำไม ฉันขอโทษ ฉันเห็นเจ้าร้องไห้นี่นา ก็เลยอยากจะเอา เอ่อ ไปเลียแผลบๆให้น้ำ ให้เจ้ารู้สึกดีขึ้นนะ <laughs> Are you stay เจ้า เอ่อ พเนจรเหรอ หรือว่าที่ เอ่อ แบบ เป็นคนแบบพเนจรเหมือนฉันใช่ไหม ทำไมเจ้าถึงออกมาข้างนอก อะไรอย่างงี้นะครับ ฉันมีบ้านนะ แต่ว่าฉันไม่อยากกลับไปแล้วนะครับ A home sound nice ก็คือหมายความว่าบ้านเนี่ย มันเป็น ฟังแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกดีครับ แล้วก็มันคล้ายๆกับว่าเหมือนแบบมีพ่อแม่ด้วยใช่ไหมอะไรอย่างงี้นะครับ ฉัน เอ่อ ฉันอยู่กับแม่นะ แล้วก็มันมี เอ่อ มัน มัน มันก็ดีบางครั้งแหละ แต่ว่าฉันก็รู้สึก อ๋อ ฉันรู้สึก เอ่อ มีความสุข แล้วก็รู้สึก เอ่อ ปลอดภัยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าฉันเนี่ยอยู่กับ เอ่อ คนแปลกหน้านะ คน คนที่ไม่ ไม่ ไม่รู้จักฉันเลย หรือว่าแบบทำให้ฉันแบบรู้สึกเหงานะครับ อื้อหือ เนื้อเรื่องนี้ดาร์กสุดๆ I get it ฉันเข้าใจแล้วนะ คุณแมวก็พูดนะครับ I just like how I like to read comic ก็เหมือนกับฉันที่อ่านแบบพวกแบบการ์ตูนนั่นแหละ แล้วก็ดูหนังที่คล้ายๆ เอ่อ มนุษย์อะ But the others they think I'm a weird แต่ฉันคิดว่าไอ้คน เอ่อ คนพเนจรคนอื่นน่ะคิดว่าฉันน่ะแปลกนะ ทุกๆคนน่ะ เอ่อ สนใจในการค้นหาที่จะหาของกิน แล้วก็ เอ่อ ดังนั้นทำให้ เอ่อ เหมือนแบบทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวบางครั้งนะครับ แปลว่าอะไรวะ เวท สรุปเจ้าเนี่ยเป็นคนหรือเป็นแมวกันแน่เนี่ย อันที่สองนะครับ เจ้ากินอาหารแมวหรือว่ากินอาหารคน เอาอันบนดีกว่า ฉันสามารถ เอ่อ แปลงร่างนะ เป็นระหว่างได้สองฟอร์มนะ ก็คือสองรูปร่างคือแมวแมวก็ได้ คนก็ได้นะ I was a little and I can be picky as a stray I'm eat anything คือฉันสามารถกินทุกสิ่งอะไรก็ได้ที่ฉันสามารถที่ฉันเจออ่ะ เออ เกิดอะไรขึ้นกับเสื้อผ้าของเจ้าเมื่อเจ้าเป็นแมวอีกครั้งอ่ะ แล้วก็ d does that อันล่างนะครับ that mean you naked when you turn back into cat เจ้าไม่ได้โป๊หรอเมื่อเจ้าเอ่อกลายเป็นแมวอ่ะ เอาไหนกันดีอันล่างดีวะ เขินเขิน ไม่บอกไม่ได้หรอก มันค่อนข้างตลกอ่ะ เป็นเรื่องน่าอาย เจ้าชื่ออะไรอ่ะ ฉันชื่อเหรอ ฉันไม่รู้อ่ะ ฮะ ไม่รู้เหรอชื่อ ฉันขอโทษด้วย ฉันไม่รู้จริงๆ ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันจะให้ชื่อคุณแทนดีไหม คิดว่าชื่อเนี่ยโอลิเวอร์น่าจะดีนะ โอลิเวอร์เหรอ ชื่อฉันเหรอ Do I really have ฉันมีชื่อแล้วเหรอตอนนี้ เอ่อ หมายความว่าเจ้าเนี่ยเป็นเจ้านาย คือหมายความว่าเจ้าเป็นเจ้าของแบบเจ้านายฉันนะ อะไรอย่างนี้ What is about matter เอ่อ master just เอ่อ ไม่ต้องเป็นเจ้านายหรอก เรียกฉันว่าแกม แกรมเมล โอ้ย คุณไม่น่าตั้งชื่อนี้ เรียกว่าแกมแล้วกันนะครับ ขอบคุณมะ แกม อะไรวะเนี่ย เออ มันค่อนข้างแบบดึกแล้วนะที่เจ้าออกมาที่นี่นะครับ เอ่อ แม่เจ้าเนี่ยน่าจะกังวลแล้วแหละ น่าจะรู้สึกไม่ดีแล้วแหละ กลับบ้านเถอะนะ จะไม่กลับบ้านเว้ย บาวดิดกลับบ้านกับฉันก็ได้ ฉันจะ เอ่อ ฉันจะให้อาหารเจ้าเองอะไรอย่างนี้ เหมือนไอ้ตัวซ้ายเป็นแมวตัวขวาเป็นคน อ่ะ มึงดึงมือเข้าไป Go home ด้วยกันนะครับ แมวกับคน คนหนึ่งมีหูแต่ยืนได้ บวกสองร้อยจบ Please give me a good review so more people will know อ๋อ แต่มันยังยังไม่รีวิวนะครับ Open for free โอเค เฮ้ย Memories โอ้โห มีอีกแล้วท่านผู้ชม ผมต้องกดรัวๆแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้องดูโฆษณาแบบรัวๆแล้วท่านผู้ชม ดูทั้งวันเลย ดูให้ตาแหกเลยท่านผู้ชม เพื่อผมจะได้ดูจอห์นนี่ต่อนะครับ จอร์นอล จอร์นอล ไม่ใช่จอห์นนี่ จอร์นอล จอห์นนี่ก็ได้นะครับ เป็น โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อยากให้ทำต่อนะครับ Record this moment อ่ะ Record ไหม ถ้าใครชอบ เอ่อ อันนี้ก็บอกว่า Sexy Bitchy เอ่อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เกม ออฟ ทอย ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ช่อง เกม ออฟ ทอย ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลงทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ ก็ อี พี หน้าต้องมาแล้วแหละ เนื้อเรื่องแม่งสนุกมากท่านผู้ชม คือไม่รู้ดิ ไม่น่ากินเลยเบร เซ็กซี่บิชชี่ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย